เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 63 นายชัยพลวิภา นางสมพรลาโพ นางนรินทร์เงินนาม หรือแม่ถอน และนางจำลองแดนกาไส หรือยายจำลอง เดินทางมาที่ตัวเมืองสกลเพื่อเข้ามาอัดเสียง เพลงเต่างอย เพื่อเตรียมใช้ในงานที่จะขึ้นเวทีกับจินตลาพูนลาภ ในระหว่างทางลุงพลได้เปิดเพลงเต่างอย และร้องมาตามทาง เพื่อซักซ้อมให้ชินกับเนื้อเพลงเต่างอย ซึ่งเมื่อมาถึงห้องอัดเสียง ลุงพลได้เดินเข้าไปด้านในห้องอัด โดยมีอาจารย์เจ้าของห้องอัดเสียงควบคุมการบันทึกเสียงด้วยตัวเอง ลุงพลได้ทดสอบเสียงร้องอยู่ 2-3 รอบ ก่อนออกมานั่งฟังเสียงตัวเองและขอคำแนะนำจากผู้คุมห้องเสียง หลังจากนั้นเข้าไปอัดจริง โดยลุงพลร้องเพลงค่อนข้างมืออาชีพ สามารถร้องได้จบเพลงและสมบูรณ์ เพียงไม่กี่รอบเท่านั้นก็สามารถผ่านได้ ทีมข่าวสอบถามนายจินดาอ่อนคำเหล่า เจ้าของจินดาสตูดิโอจังหวัดสกลนคร เจ้าของห้องอัดระบุว่า การอัดบันทึกเสียงของลุงพลเป็นคนที่มีพรสวรรค์ และมีทักษะการร้องเพลงได้ดี ซึ่งลุงพลไม่เคยมาที่นี่ ไม่เคยเข้าห้องอัด แต่ถือว่าทำได้ดี เพราะมือใหม่ส่วนใหญ่จะต้องอัดเสียงไปทีละท่อน แต่ลุงพลสามารถอัดเสียงยาวทีเดียวได้ อาจจะมีการแก้ไขทีละจุดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หากลุงพลจะเป็นศิลปิน ตนมองว่าสามารถทำได้ ตนติดตามข่าวอยู่ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก หากลุงพลจะเอาดีด้านนี้ ก็คิดว่าทำได้ เพราะเสียงมีลูกคอน่าจะไปได้ดี ลุงพลเปิดเผยหลังการร้องเพลงระบุว่า นี่คือการเข้าห้องอัดครั้งแรกในชีวิต ตนก็ดีใจเพราะมีโอกาสได้มาร้องเพลงของศิลปินที่ดัง ตนยอมรับว่าตื่นเต้นอยู่บ้าง โดยเฉพาะการออกเสียงที่ชัดเจน มันต่างจากการร้องคาราโอเกะ ตนไม่ได้แกะอะไรมาก เพียงแต่จะต้องปรับการออกเสียง ตนเคยเห็นห้องอัดเสียงแต่ในทีวีที่ศิลปินเขาทำกัน เพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ตนได้อัดเสียง อีกอย่างเป็นเพลงผู้หญิงด้วย ทั้งนี้ส่วนตัวอยากบอกพี่จินตลา ขณะขึ้นเวทีขอให้ช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้ตนด้วย ตนก็จะเต็มที่ในคอนเสิร์ตวันนั้น เรื่องนี้ถือว่าทำได้คนให้คนเองคลายเครียดไปมากพอสมควร และหวังว่าภายภาคหน้าจะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตของตนและครอบครัว หลังจากอัดเสียงและเสร็จแล้ว ผู้จัดการของจินตลาได้พาลุงพลเดินทาง มาซื้อชุด เพื่อขึ้นร้องเพลงในวันงานที่ถนนผ้าคราม ข้างพระธาตุเชิงชุมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของจังหวัดสกลนคร ซึ่งระบุว่าต้องการให้ใส่ชุด ที่เป็นผ้าพื้นเมืองของจังหวัดสกลนคร โดยลุงพลได้เสื้อเชิ้ต ส่วนป้าแต๋นก็ได้เสื้อผ้าคราม เช่นกัน ต่อมาเรามาดูความคิดเห็น ชาว โซเชียลแล้วกันนะครับว่าเขาจะคิดอย่างไร ท่านที่หนึ่งนะครับ สมมติว่ามีคนเอาเงินมาให้พวกที่ด่าบ้าง จากด่าน่าจะเม้นอีกแบบเหมือนรัฐแจกคน1,500 15,000 คน ที่ได้ก็ปิดปาก ส่วนคนที่ไม่ได้ก็ยุงกัดด่ารัฐบาล ว่าไม่จำกัดยุง เหนื่อยแทน ท่านต่อไปนะครับ น่าแหละที่โบราณเขาว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งบุญวาสนา อย่าไปแข่ง อย่าไปอิจฉาเขาเลยครับ เขาสร้างมาและกำหนดแบบนี้ และเขาก็ไม่เคยเรียกร้อง อยากดีมีจนปะปนกันไปครับ ท่านต่อไปนะครับ สมมตินะ สมมติว่าหมายจับมาตกที่ลุงพล ได้กระทำน้องจริงๆอยากรู้ว่าเหล่าดาราหรือคนดังที่เคยสนับสนุนลุง จะมีความรู้สึกอย่างไร ที่ได้มีส่วนผลักดันและช่วยโปรโมทคนร้ายให้ส่วนใหญ่เขาใจผิด ว่าคนร้ายเป็นคนดี ทั้งๆที่คดียังไม่สิ้นสุด ละอายใจไหม หรือแค่เป็นช่วงตักตวงผลประโยชน์ให้กับตัวเอง ท่านต่อไปนะครับ ลงแม่งทุกวันขาไอ้นี่มันทำหาอะไรให้ประเทศ จากผู้ต้องสงสัย กลับกลายเป็นเทวดาเฉย ก็มีคนเข้ามากดหัวเราะนะครับ ท่านต่อไปนะครับ น้ำขึ้นให้รีบตักงานอะไรก็รีบรับไปเถอะลุง อย่าเลือกงานตอนนี้ดวงกำลังขึ้นเก็บเงินให้รีบเก็บ ไม่มีใครมีวาสนาดีเท่าลุงแล้วตอนนี้ อยู่ๆก็ได้เป็นดารา คนอื่นเขาอยากเป็นยังไม่ได้เป็น ขอให้ดังๆมีเงินทองมีความสุข สิ่งชั่วร้ายทั้งหมดให้มันผ่านไปด้วยดีค่ะ ท่านต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ค่ะครอบครัวลุงพลชอบค่ะป้าแตนใส่ ใสสวยชื่อค่ะ ท่านต่อไปนะครับ ไม่ช่วยคนน้ำท่วมบ้างล่ะคะ ช่วยแต่ลุงพลฮ่าฮ่าฮ่า ท่านต่อไปนะครับ ได้ยินเสียงแล้วปวดหัวเลย ไม่รู้พาไปอัดเสียงได้ไง สู้คนพิการทางสายตาร้องตามสะพานลอยก็ไม่ได้เสียงคนละเรื่องเลยฮ่าฮ่าฮ่า ก็มีคนเข้ามากดถูกใจแล้วก็หัวเราะนะครับ ท่านต่อไปนะครับคดีพลิกมาแล้วจะหนาว ฮ่าฮ่า ท่านต่อไปนะครับ ใช่ค่ะแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งบนวาสนาแข่งไม่ได้ ท่านต่อไปนะครับ ยิ่งด่ายิ่งเจริญนะลุงป้าไม่ขอพูดมากคนมันจะรวยทำยังไงได้ล่ะยิ่งด่ายิ่งดีขึ้นอีกจ้ะ และท่านสุดท้ายนะครับ ได้ทำคุณงามความดีอะไรให้ประเทศ สังคม บางส่วนมากเห็นแต่แกร้องไห้ เอาละครับ และนี่ก็เป็นความคิดบางส่วนของ ชาวอินเทอร์เน็ตนะครับ และ คุณแล้วคิดว่ายังไงนะครับ แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุบโต๊ะข่าวนะครับ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ทุกท่านแล้วกันนะครับฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ